อ้าวลุงจะไปไหนเนี่ย
เรียกใครลุง
ก็เรียกลุงนั่นแหละ
ลุงพ่อเนี่ยยังหนุ่มอยู่เลย
โอ้โหดูตรงไหนหนุ่ม
อ้าวก็ดูตรงเนี้ยแหละ
อ้าวตกลงลุงจะไปไหน
จะไปเอเชียทีค
โอ้โหหน้าตาไม่น่ารู้จักเอเชียทีคเลย
แล้วหน้าอย่างกูนี่เป็นหนักหัวพ่อมึงเหรอ
อ้าวลุงอย่ากวนตีนสิครับ
ว่าใครกวนตีน
ว่าลุงนั่นแหละ
เอาว่าลุงกวนตีนต้องฟังนิทานสามเรื่อง
เรื่องแรก
เรื่องแรกมีผัวกับเมียขับรถออกจากบ้านพอเมียเห็นไฟแดงบอกพี่เบรกที่ไฟแดงผัวเขาก็เลยด่าไปว่า
ด่าว่า
มึงอย่าเสือกกูเป็นคนขับฟังเรื่องที่สองเมียหุงข้าวอยู่หม้อข้าวเดือดผัวเห็นบอกแม่มึงไปดูหม้อข้าวหน่อยครับหม้อข้าวเดือด เมียก็เลยด่าไปว่า
ด่าว่า
มึงอย่าเสือกกูเป็นคนหุง
แม่
ฟังเรื่องที่สี่
เฮ้ยเรื่องที่สาม
มึงอย่าเสือกกูเป็นคนเล่า
อ้าวโอ้โหเรื่องที่สามของลุงนี่กวนตีนนะ
อ้าวกวนตีนอย่างนั้นฟังนิทานสามเรื่องสิ
โอ้ยพอแล้ว
พอแล้วเหรอ
โอ้โห
ไม่ให้เล่าอีก
อยากกินเหล้าต่อขออนุญาตโทรหาแอดแป๊บแอดร้านที่เราไปกินวันศุกร์อยู่ไหนวะ
โอ้ยเมายังจะไปต่ออีกครับพี่
บอกทางมาเร็วเร็ว
เจอตู้โทรศัพท์พี่ก็เลี้ยวซ้าย
ซ้ายแล้วไปไหน
ตรงไปอีกเรื่อยๆ
ตรงเลยเหรอ
ไปเจอร้านก๋วยเตี๋ยว
มันซ้ายหรือมันขวา
ซ้ายอีกที
บอกไวๆ
ใจเย็นดิพี่
โอ้ย
มันจะมีป้ายเยอะๆเลี้ยวซ้ายไปเลย
เลี้ยวซ้าย
ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปกับแฟนสองคนเจอด่านตำรวจเขาเรียกตรวจเขาถามแต่งมาเนี่ย ผมก็เลยบอกว่าก็ตั้งใจจะแต่งนะครับแต่ช่วงนี้โควิดมันเยอะรอให้โควิดซาแล้วก็ว่าจะแต่ง แล้วก็ถามว่ามีทะเบียนเปล่า ผมก็เลยตอบไปว่า ก็กะว่าถ้าแต่งเสร็จก็จะจดทะเบียนเลย มีหญิงสาวคนหนึ่งได้เรียกใช้บริการของวินมอเตอร์ไซค์ให้ไปรับส่งที่บ้าน พอขากลับเธอได้แวะซื้อก๋วยเตี๋ยวไปหนึ่งถุง พอขับออกมาได้สักพักรู้สึกวินมอเตอร์ไซค์กัดฟันกรอดกรอดหายใจลึกๆหายใจดังๆเธอก็รู้สึกได้ว่าตัวเองจะไม่ปลอดภัยแน่นอนก็เลยร้องขอชีวิตอย่าทำอะไรหนูเลยนะหนูมีลูกหนูมีแม่หนูมีพ่อรออยู่ที่บ้าน อย่าทำอะไรหนูเลยนะวินมอเตอร์ไซค์พอได้ยินเช่นนั้นก็จอดรถเลย ถ้ามึงไม่อยากตายมึงเอาก๋วยเตี๋ยวออกจากร่างกูเดี๋ยวนี้